เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่บ้านทาสีหมู่ที่สามอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาได้จัดกำลังพลชุดช่างจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ไปร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมมือร่วมใจช่วยกันปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้กับประชาชนที่ยากไร้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านทาสีค่ะโดยเฉพาะบ้านเรือนที่ชำรุดทรุดโทรมไม่เหมาะต่อการพักอาศัยนะคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการกาชาดช่วยเหลือผู้ยากไร้ซึ่งครอบครัวที่ได้รับการช่วยเหลือนั้นผ่านการคัดเลือกจากทางชุมชนแล้วค่ะว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้ที่มีความเป็นจิตอาสาชอบช่วยเหลืองานในชุมชนดังนั้นเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโรงไฟฟ้าแม่เมาะจึงได้ร่วมกันจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนในการดำเนินการพร้อมกับประสานไปยังกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาในการจัดกำลังพลชุดช่างมาร่วมกับประชาชนจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแข็งขันในการปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้ประชาชนยากไร้เหล่านั้นได้มีบ้านพักอาศัยที่มีความมั่นคงแข็งแรงและมีความปลอดภัยเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามลำดับค่ะและก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทของทหารนะคะที่นอกจากจะปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติแล้วก็ยังพร้อมที่จะดูแลประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ